บอกท่านผู้ชมเราจะไปไหนกันเนี่ย
ตอนนี้ก็คือว่าเรากำลังจะไป
รายการคุณแทน สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมแทนนามสกุลไม่รู้นะครับเอาละครับวันนี้เราก็มาตามชีวิตหมอนะครับผม
มัน
ตรงนี้ frame rate ตกมาก ทุกคนหมออยู่ครับไหนใครเรียก
ลุงครับลุง อยู่นี่ขึ้นมาเลยขึ้นรถ ต้องมี step ในการขับรถสักหน่อยเดี๋ยว
Okay.
รอเคสเข้าต้องรอเคสก่อนเดี๋ยวดูซิกดตัว Y นะแล้วเราก็มันก็มีแถบอะไรให้ดูลุงต้องมาลองเป็น ก็ขับรถไปเลยนะตอนนี้
1 hour later.
อันนี้เรารับเคสแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันก็จะขึ้น GPS ที่อยู่ของคนที่เขาเรียก
อ๋อ
ถ้าเกิดเรารักษาหนึ่งแต้มรักษาหนึ่งคนหรือชุบหนึ่งคนใช่ไหมมันก็จะได้แต้มหนึ่งแต้มถ้าเกิดยศหนึ่งก็จะได้400ยศสอง500ยศสาม600อะไรมันก็ขึ้นไปตามระดับนั่นแหละแล้วก็แต่ละยศก็มันก็จะแต่ว่ายศสูงขึ้นมาหน่อยไม่รู้ยศไหนนะมันก็จะได้เครื่องบินด้วยแบบเอาเฮลิคอปเตอร์ออกมาได้
อ๋อ อันนี้สวัสดีกับท่านผู้ชมยังแนะนำตัวยังเนี่ย
สวัสดีครับ คิวอย่างนี้
ก็อย่างเช่นสวัสดีครับอยู่กับ มาจากไหนเนี่ย
เอาเดี๋ยวมาจากไหน
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยดีๆวะมา
หิวหน่อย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 อีคิว
อุ้ยกดผิดคน
พี่ยัดบิน
ไม่กดผิดโทษจำชื่ออ่านชื่อมันใกล้เคียงกันจำชื่อแล้วนะรีบครับรีบ <laughs> อะไรอีกอะไรครับ
ไปฮิวเพื่อนผมหน่อยนอนตายอยู่โน่น
เรากำลังขับรถไป
นู่นที่รถอ่ะ นี่ถ้าไม่เรียกนี่อ๋อ
หมอครับ
พี่ ไอหมออย่าเพิ่งไปพี่ขอตังค์
หมออยู่นี่หมออยู่นี่เขาตายอยู่นี่
ขอตังค์ ขอตังค์ขอตังค์700พี่ขอตังค์700ผมขาด700
อันนี้มั่งหมอไม่ได้พกตังค์หมอมีอยู่7
นอนตายตั้งนานหมอไม่บอกเนาะ
สาเลยหมอ
นอนตายตั้งนานไม่บอกเพื่อนว่าไม่มีตังค์
อุ้ยเอ้า
เอ้า
หมอเดินกลับ
อะไรเรียบร้อยลุงลงเร็วเร็วเกินเลยโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้สมัคร VIP ไว้ด้วยเรียกรถไม่ได้ รถผมซื้อมาแล้วแต่ไม่ได้สมัคร
อ้าว
แย่ ลุงวิ่งใกล้ๆถึงนี้
ถึงกับวิ่งแล้วเนี่ย
1 hour later.
สวัสดีครับหมอมาแล้วหมอมีตังค์อยู่79 บาทเอาไหม
แท็กนี่ใครวะ
อย่าต่อยนะครับมากับหมอ
หมอตังค์หมดแล้วตอนนี้หมอตังค์หมดแล้วหมอให้ตังค์
หมอสัก500
ครับหมอไม่มีตังค์เนี่ยหมอตังค์หมด
อันนี้หมอมาชุบคนหรือว่าหมอมาถูกถ่ายตังค์
วันนี้ได้หลายเคสเลย
เย้นี่ขับฮอไอสัตว์กูนี่มันเจ้าสวยเขาได้นั่งฮอ
อ๋อตรงนี้มี2แก๊งเลยเนี่ย
มีเอา2แก๊งเลยเหรอ
ใช่เนี่ยตรงนี้แก๊งนึงตรงนู้นแก๊งนึง
อยู่ไหมครับ โอเคครับลุงแทนไปไหนแล้วนี่ลุงแทน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหมเห็นเลือดรถอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้รถมากกว่านี้ก่อน
โอ้ยเดี๋ยวรถมากกว่านี้ก็ตายแล้ว
ไม่ทันตายหรอกตายก็แน่น้องชุบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวถามพี่ พาไปไอ้นี่ก่อนนะพาไปกลับโรงพยาบาล <laughs> รถระเบิดมีใครใจดีไหมครับพาหมอไปส่งโรงพยาบาลหน่อยกับพี่ชายคนนี้
1 hour later.
ได้มาหลายแต้มเลยแต้มนึงก็ ได้มา20แต้ม10,000
เอาขึ้นมา
อ้อมเสาทำไม ไปเลยเฮ้ยพี่ได้หลายแต้มแล้วนะวันนี้น่าจะได้ประมาณ 20,000 อีกโอ้เป็นหมอนี่ก็เงินดีนะถ้าเกิดขยันเนี่ยขี้เกียจก็เงินน้อยหมอเบื่ออย่างนึงก็คือเคสที่คือไปถึงปุ๊บไม่มีคนอ่ะเขาเรียกว่าเคสผีกันนะครับคือไปถึงปุ๊บไม่มีคนแล้วคือแบบเข้าใจไหมคือเขารอกว่า4 นาทีกว่า
ตอนนี้บอกท่านผู้ชมเราจะไปไหนกันเนี่ย
ตอนนี้ก็คือว่าเรากำลังจะไป
รับเคสใช่ป่ะ
quest มาได้ quest มาแล้ว มาใกล้ๆใช่คือว่าตอนนี้ผมก็รับเคสไปแล้วใช่ไหมกดตัว
โอเค
Y แล้วก็กดแบบตรงแบบเขาเรียกรายชื่อผู้ขอความช่วยเหลือใช่ไหมเรากดไปแล้วมันก็จะมีรายชื่อมาถ้าเกิดมีคนขอความช่วยเหลือแล้วก็กดนะชื่ออะไรก็ไปก็ได้กดไปรายชื่อก็จะขึ้นแผนที่ให้ว่ามีธงปักขึ้นเส้นทางระยะทางให้
ในเมืองมีคนตายเยอะเลย
กี่กิโล ใช่ชื่ออะไรไอแต่ตอนนี้ผมขอดูแผนที่ก่อนว่าเขาอยู่ไหน
1 hour later.
ซึ่งมันอยู่ด้านล่างท้ายแมปสุดซึ่งผมไปยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วไปถึงปุ๊บเขาก็ไปเกิดแล้วซึ่งผมก็จะไม่ไป <laughs> หยอกหยอกผมก็ต้องไปดู ถ้าเกิดไปไม่มีใครก็ต้องไปแวะ อะไรประมาณนี้นั่นแหละ
อ๋อถ้าใครรับก่อนคือถ้าเรารับเคสแล้วคนอื่นรับเคสได้อีกไหมอ่ะ
นะ ไม่ถ้าเกิดเขาเรียกซ้ำอ่ะมันรับเคสได้อีกก็คือมันก็จะงงไงหมอเขาก็จะงง
อ๋อคือหนึ่งคนได้รับหนึ่งคนว่างั้น
ใช่เกิดเขาเรียกซ้ำแบบเรียกหลายๆนั่นแหละมันก็จะแบบว่าเคสมันก็จะแบบให้กดได้นั่นแหละประมาณนั้นนะ
อ๋อคือก็ถ้าว่ากดหลายหลายอันแล้วก็หลายคนไง
ใช่นั่นแหละมันก็จะงง
ก็คือหมอถ้าหมอรับก็คือคนอื่นรับไม่ได้แล้ว
แต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยอยากเป็นหมออยากดิฟรถมากกว่า พาดิฟดูฮอ
รถแรงอ่ะ
ดูฮอรถแรง
ขับดีๆนะเดี๋ยวไม่มีรถกลับ
แรงมันต้อง
พี่ว่าเคสได้รับปะเนี่ย
ไอ้ เราไปถึงเสร็จปุ๊บ ไม่มีคน เราเสียเที่ยวนะเสียเวลาด้วย
อ๋อแล้วเขาไม่บอกกับว่าเออคนนี้ไปเกิดแล้ว
ใช่มันไปเกิดแล้วเราเพิ่งไปถึงแบบบางทีผมไปถึงเกิดต่อหน้าต่อตาเลยไปแบบกดวาร์ปไปเกิดต่อหน้าต่อตาเลยผมก็เอ้ยอย่าเพิ่งไปคิวก่อน <laughs> ก็ไม่ทันละ
ไม่ เบิดตอนตายเบิกมันให้กดไอ้นี่ไม่เหรอให้กดเกิดให้กดตกลงอ่ะ
เจอ หิวไหมครับหิวไหมเอาเลือดเต็มกันอยู่ดิ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้เรามาติดตามชีวิตหมอนะครับผมก็วันนี้อาจจะวุ่นวายในคลิปอาจจะวุ่นวายกันนะครับแล้วครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ EP นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรครับต้องติดตามรับชมกันนะครับจะมีคอนเทนต์อะไรที่อยากจะให้ทำก็พิมพ์ไว้ด้านล่างเลยนะครับก็ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ